การประชุมเอเปก ก็ยังมีสีสันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นการจัดงานแสงสีริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นการจัดเพื่อต้อนรับการประชุมเอเปกครั้งนี้นะครับ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับได้ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน จัดกิจกรรม Vivid เจ้าพระยานะครับ ปรากฏการณ์แห่งแสงสี สุดยิ่งใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็สร้างบรรยากาศแล้วก็สีสันให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแสงไฟนะครับ แล้วก็การแสดงวัฒนธรรมยามค่ำคืน เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว ต่างประเทศที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นด้วย ก็ถือว่าตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็รวมไปถึงนอกกลุ่มผู้เข้าร่วมการประชุมเอเปก 2022 ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ พร้อมกับทั้งขยายเวลาการท่องเที่ยวในช่วงเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยจะเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว และก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับในการ จัดขึ้นในพื้นที่บริเวณจัดกิจกรรมการประชุมเอเปกครั้งนี้ กิจกรรม วิวิตเจ้าพระยาครั้งนี้ครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 27 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับใน 6 พื้นที่หลักนะครับ 6 พื้นที่หลักประกอบไปด้วย พื้นที่แรกครับ สะพานพระราม 8 นะครับ เป็นการประดับตกแต่งแสงไฟนะครับ แล้วก็มีการแสดง Light Show and Laser นะครับ โอ้แสงสีเลเซอร์ตระการตาเลยครับ เพื่อเป็นการต้อนรับการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก 2022 แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาด้วยเช่นกัน โดยมีการย้อมไฟกับเส้นสายของสะพานพระราม 8 นะครับ ให้เป็นสีสันบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ฉายแสงเลเซอร์เป็นลวดลายต่างๆนะครับ เป็นข้อความต้อนรับ การแสดงนี้ก็จัดขึ้นทุกวันนะครับ วันละ 6 รอบ เวลา 19 นาฬิกา 19 นาฬิกา 30 นาที 20 นาฬิกา 20 นาฬิกา 30 นาที แล้วก็ 21 นาฬิกา แล้วก็สุดท้ายคือ 21 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สรุปให้ฟังก็คือ 6 รอบนะครับ ตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งจนถึง3 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครจังหวะดีได้ผ่านไปตรงนั้นก็ลองรับชมดูนะครับ ถึงความสวยงามดังกล่าว ต่อมาครับที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ ก็มีการแสดง Projection Mapping ไปจนถึงวันเวลา 21 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ6 รอบนะครับ ลองเฉลี่ยเวลาดู มีการแสดงเอฟเฟกต์พิเศษในช่วงวันหยุดระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 17 ถึง 19 แล้วก็ 26 ถึง 27 พฤศจิกายน 2565 ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะครับ ก็จะเป็นการแสดงวัฒนธรรมประยุกต์ ผสมผสานระบบเทคนิคพิเศษ บอกเล่าเรื่องราวประเพณีอันเรืองงามของสายน้ำเจ้าพระยานะครับ โดยมีหนังใหญ่แล้วก็การแสดงวัฒนธรรมที่สืบเนื่องกับแม่น้ำมาร่วมแสดงด้วย เป็นการสื่อถึงความ รุ่งเรืองทางวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญาของประเทศไทย ตลอดจนความสุขที่เปี่ยมมิตรไมตรีและรอยยิ้มนะครับ จะแสดงช่วงวันหยุดครับ 12-13 17-19 แล้วก็ 26-27 พฤศจิกายน 2565 วันละ 3 รอบนะครับ เวลา 19:30 น. 20:30 น.แล้วก็ 21:30 น.นะครับ ต่อมาครับที่สะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ มีการแสดง Illumination Light Show ประกอบดนตรีและก็เสียงสภาพแวดล้อมที่สื่อถึงประสบการณ์การเดินทางแห่งความสุข ทั้งเสียงจากการเดินทางนะครับ รถไฟเรือเครื่องบินต่างๆ แล้วก็มีเสียงวิถีชีวิตคนไทยในแต่ละภูมิภาคนะครับ เสียงก้องแก๊งทำกับข้าวนะครับวิถีชีวิต ผู้คนพบปะหารือชวนคุยกันนะครับ บรรยากาศเสียงดนตรีพื้นถิ่น แล้วก็มีการ แสดงเล่นกับแสงไฟนะครับ มี ต่างๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ จัดทุกวันวันละ 6 รอบ 19:15 น. 19:45 น.นะครับ 20:15 น. 20:45 น. แล้วก็ 21:15 น.แล้วก็สุดท้ายคือ 21:45 น. 6 รอบนะครับ ตั้งแต่ 19:15 น.ถึง 21:45 น.แล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ด้วยนะครับ ต่อมาครับ ศูนย์การค้า River City บางกอกนะครับ ก็จะมีการฉาย Projection Mapping ไปยังพื้นผิวอาคารนะครับ เป็นเสมือนบทสรุปถ่ายทอดเรื่องราวของเสน่ห์แห่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็มีการเสนอซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ ที่สำคัญของเมืองไทยด้วย เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์อันมหัศจรรย์ มี Food Film Fashion Fighting Festival นั่นเองนะครับซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ อันนี้จะแสดง 6 รอบด้วยเช่นกันตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่ไอคอนสยามนะครับ ก็มีการประดับไฟตกแต่งไอคอนสยามบางกอก Illumination ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเช่นกัน ด้วยพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สอดรับกับนโยบายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วก็ยังมีการแสดง The Iconic Multimedia Water Feature นะครับ เป็นการแสดงระบำสายน้ำประกอบแสงสีเสียงที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะแสดงทุกวันวันละ 4 รอบ ตั้งแต่เวลา 18:15 น.ไปจนถึงเวลา 21:15 น.นะครับ ทางนี้ผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ารับชมได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย เป็นมุมมองต่างๆเนี่ยเรามารับชมเพื่อแสงสีที่สวยงามนะครับ แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจนะครับ เป็นการต่อยอดการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ